รหัส เก้าเก้าสี่สี่ ค่ะอ่ะ รหัสต่อไปค่ะ เก้าเก้าสี่สี่ ค่ะ ย่ามปากเปีย ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วครึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ฐาน สิบสาม นิ้วครึ่ง ความสูงอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ ความหนาอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง สายสะพายของเขาค่ะจะเป็นงานสายเข้าไหล่ ซึ่งหน้ากว้างของเขาจะอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ ตรงปลายสายตรงนี้จะเป็นงานเย็บจริงทั้งเส้น เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ขอบตรงนี้จะเย็บจริงทั้งเส้น เพราะฉะนั้นรองรับน้ำหนักได้ดีมากนะคะ ถึงมากที่สุดเนาะนะหมุดของเขาเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ เป็นงานหมุด signature นะคะ ช่องใช้งานภายในนะคะ มีซิปปิดให้เรียบร้อยค่ะคุณพี่ มีซิปปากปิดให้เรียบร้อยนะคะ ช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่ หนึ่ง pocket รุ่นนี้เนื่องจากไซส์จัมโบ้ เพราะฉะนั้นกัญญาทำถุงซิปกั้นตรงกลางให้ด้วยนะคะ มีถุงซิปกั้นตรงกลาง แล้วก็มีช่องซิปลวงที่ด้านหลังอีกหนึ่งเส้นนะคะนะ เพราะฉะนั้นช่องใช้งานหลักเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองข้างแบบนี้ แบ่งเป็นสองข้างซ้ายขวาเลยนะคะทำให้เวลาคุณพี่ใส่ของลงไปถึงทรงของเขาจะเป็นทรงนิ่มแบบนี้ก็จริง แต่เวลาคุณพี่ใส่ของลงไปเนี่ยมันจะมี partition มีมีช่องกั้นตรงกลาง ของมันจะแบบไม่ไหลไหลกองรวมกันทั้งหมด และข้อที่สองคุณพี่ ฟังเสียง ฐานกระเป๋าของกัญญาทำเป็นเสริมแข็งนะคะ แข็งแบบแข็งเป๊กเลยนะ เสริมแข็งแน่นหนาเอาไว้ให้ ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งคือของไม่ไหลย้อยมารวมกันตรงกลางค่ะคุณพี่ดูฐานกระเป๋านะ เวลาที่ใส่ของลงไปหนักๆค่ะ ฐานกระเป๋าเนี่ยมันจะไม่ตกท้องช้างค่ะ มันจะไม่ย้อยลงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นของมันจะไม่ไหลมากองรวมกันสองคือกระเป๋าจะไม่เสียทรง ตัวกระเป๋าด้านบนเป็นตัวนุ่ม แต่ฐานกระเป๋าเสริมแข็งเป๊ะค่ะ เวลาที่คุณพี่สะพายนะคะ ไปข้างนอกทรงจะสวยเหมือนที่เห็นในช็อปเห็นในไลฟ์ของกัญญาเลยนะ เก้าเก้าสี่สี่ ค่ะคุณพี่ราคาคุณพี่ราคาดีมากนะ จะบอกเลยใบนี้ใบใหญ่มาก ราคาป้าย สี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ ซื้อใน live สดนะคะ ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใบที่กัญญาสะพายค่ะ คือสีชมพูเนาะ เก้าเก้าสี่สี่ ชมพูนะคะค่ะ แล้วต้องกราบขออภัยนะ ถ้ากัญญาตอบช้าเนาะอ่ะคุณพี่ เก้าเก้าสี่สี่ ชมพู เก้าเก้าสี่สี่ กากีค่ะ เก้าเก้าสี่สี่ ค่ะ ทะเลค่ะ คุณพี่ เก้าเก้าสี่สี่ มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ เก้าเก้าสี่สี่ เหลือง เหลืองเป็นสีที่กัญญาจะเลิกผลิตแล้วนะ ทยอยเลิกผลิตแล้ว แต่ว่าเป็นสีที่แซ่บมาก กัญญาอยากให้ใครที่แบบชอบงานสีสันสดใสนะคะ เก็บ เก็บได้เก็บเลย มี budget เก็บเลยนะ สีเหลืองนะ เก้าเก้าสี่สี่ แดงนะคะ แดง สีถัดไปค่ะ เก้าเก้าสี่สี่ ส้มค่ะ คุณพี่ส้ม อ่ะหมดแล้ว อ่ะ คุณพี่ นะ อ่ะ สีพร้อมส่งทั้งหมด